สุกเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะ
โอ้โห น่าอร่อยเลย
เนาะ
แซ่บ
นี่ โอเค
กัน
เรียบร้อยเนาะค่ะ ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำเดียวแล้วค่ะ ปลาหมกหม้อเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะ มาลุ้น
พี่
สิเลย โอเค นี่
ดูดินี่ ปลา
คือคักแท้
ปลานะครับเนี่ย
เลอะขี้เยอะเอาซะ เอามาเสิร์ฟนี่ มาเสิร์ฟนี่เนาะค่ะพี่น้อง ส่อนปลาเนาะค่ะ ปลาแห้งน้ำข้น ปลาค่อนน้ำแห้งค่ะ
จุ้งก็ได้
พี่เด้อ จุ้งเนาะ เนาะ เนาะ เนาะ
นี่จุ้งนะ จุ้งเลย
นี่ นี่ นี่
หลาย
งามแต่นี่เนาะ นี่ ปาด นี่ค่ะพี่น้อง จุ้งเพิ่นว่า จุ้งก็คือกุ้งนั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็แม่นน่ะ นี่ ว่าโอ้ เจอไม่ได้แล้ว ว่าเราไม่จับอยู่ เห็นจุ้งโอนไม่ได้ค่ะพี่น้อง
นี่
สิเลอ มา <laughs> โหคิดโหเคนี่นะคะ คักคักคัก เอาไปสักครู่ซะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วมื้อนี้เนาะ เพิ่งปิ้งหนึ่ง
เพิ่งปิ้งหนึ่ง
เอามาซ่อนเอาปลาครับ
น้ำแห้งไปแล้ว พี่ ปลาค่อนน้อย <laughs> ลงวิถีชีวิตนะคะ ต้นป่าพะดองขึ้นมาแค่พี่ได้ อังขี้ตมทั้งมืด เอาลงพี่ลึกพี่เลอพี่ล่าม มาเบิ่งค่ะ มาลุ้น
พี่
สิเลอ โอเค นี่
ดูดินี่ ปลา
คือคักแท้
ปลานะครับเนี่ย
เลอะขี้เยอะเอาซะ เอามาเสิร์ฟนี่ มาเสิร์ฟนี่เนาะค่ะพี่น้อง ส่อนปลาเนาะค่ะ ปลาแห้งน้ำข้น ปลาค่อนน้ำแห้งค่ะ แต่ก็มันได้แต่ปลาน้อย โอ้ย ฮัลโหลเด้ ล้างฮัลโหลปะนี่ เอาเก็บเอาปลานี่ไม่เอาแต่สลิงเลย นี่ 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 แล้วตัวงามๆ มันออกแต่สลิงเลย เศร้าเนาะ
รีมก
พอดีหมกเพิ่นว่า เอาขะเหลือง ขะเหลือง ขะเหลืองขึ้นนั่นน่ะเนี่ย
เอาเข้ามา
แดดก็ฮ้อนเนาะ
ที่เทง
สูงบรรยากาศกันยามคือละเทงแล้วค่ะพี่น้อง หาแนวกินเทง เทงเทงเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ซ่อนปลา เอาโน่นนั้นเลยแหละ แล้วยังไปล้าง แล้วยังเลิกออก มันนะมันห้อยอยู่นี่นี่ ห้อยอยู่สลิง น้ำแห้ง
มันอยู่ที่ยังนี่นะ
ข้างในมาน้อยค่ะมาน้อยก็เยอะ กระดองดองดองอยู่ในโพนนะคะ น้ำแห้ง
เก็บเอาเลย
เดี๋ยวจะเอาไป นั่นนะคะ เออหมาน้อยนั่นน่ะ เอ๊ะ พ่อผมก่อนดู เก็บเอาโลดนะ พ่อละ อือหือขี้ตมเต็มหน้าเลยเนี่ย จับด้วยสลิงเนี่ย เด เดียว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  นี่ค่ะพี่น้องนี่ก็เอาห้ารูเลยเนาะค่ะปลาข่อนค่ะพี่น้อง ขี้ตมทั้งหมด มึงดูมึงดูปุ๊บปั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 ๊บนี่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 ค่ะพี่น้อง งามงาม สุดๆปักเอาหน่อย พี่นะ พี่ของปลา คุณนะตัวนั้นมันดองขึ้นแล้วนะ
ก็ได้
พี่เด้อจูนะเนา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 ะ
นี่จุ้งมาเลย
นี่นี่นี่
หลาย
งามแต่นี่เนาะนี่ ปาด นี่ค่ะพี่น้อง จุ้งเพิ่นว่าจุ้งก็คือกุ้งนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ตอนคืองามเลยเอามาทางนี้สิ เนาะนี่แต่ตอนนี้มันได้จักโตนี่จุ้งน่ะ นี่ค่ะมานั่นก็เหม็นน่ะ นี่ ว่ากบเจอไม่ได้แล้ว ว่าเราไม่จับอยู่เห็นจุ้งโอนไม่ได้ค่ะพี่น้อง
นี่
ชิเลอร์มา <laughs> หกคิดหกแค่นี้นะคะคักคักคักเอาไปสักคุซะเอาเงี้ยเอา เอามันออกเดี๋ยวมัน
เออ
มันจะดอดอ่ะจุงเลยซะ
โอ้ยเยอะนะ
อื้อหือ คักแท้ๆมาเด้อค่ะ มาเอาป่าน้ำเดียวค่ะพี่น้อง ป่าน้อย ออกละออกละ สลาวขี้ตบมาก้อน นั่นละ พ่อพ่อพ่อ มันกระดองอ้อ
กวาด
เราซื้อถุงมือลืมเลยนี่
หมูหมก อ้อม หมูหมกครับนี่ หมกโอ้แซ่บไปเลยนี่
หมกหม้อหรือหมกบะตอง
หมกใบตองนี่ครับ
หมกหม้อก็งาม
หมกหม้อก็คักอยู่
อือหือสดๆดองปึงๆอยู่ ป่านะคะดองปึงๆอยู่ ขี้เยอะก็เอาแหละ
เอาแล้วยังเสียง
อาสามันแดดฮ้อนเอาขึ้นไปเสียจะไปล้างตะเถงพุ่นละ เอามาน่ะจุงนะมันดองปึงๆนี่นะ สลิดลงโลด สลิดกับพี่เปลี่ยนดิ
พิงอ้อคือเดียวหมดหั่นละ
นี่ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ ถ้ามีเอาผัดน้ำละแห้งเนาะค่ะ มันก็ละตายเบิด <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเสียงมันท้องในคู่บ่บกเลย
นี่จุงกะ
ที่เราจุงนะ
เฮาลอง
ตัวงามเลยจุง
นี่
นั่นตัวใหญ่แท้มาเบิ่งดู
นะ
แน่อาจจะดอกเอามาเลย จุงทางป่า มันจักจุงอยู่บ่ จุงคือบ่เลย
กุ้งจุงก็คือจุง
จุงคือบ่เลย
นี่
จุงน่ะคือกุ้งนะคะพี่น้องนี่คือจุงนี่ค่ะนี่ค่ะ แม่ที่เลิศแล้วตะโดน นี่ตะโดนนี่ตัวนี้ก็นี่ตัวใหญ่แต่มาดู ป้านี่ นี่ค่ะจุงงามๆ มาเมืองนู้นเนาะ นี่ อันนั้นมันเหย่าไอ้นั่นนะ ต้องเอ็นน้ำใสฟ้าแท้ๆปึ้ง เดี๋ยวยังไปเลอะเบิ่งเนาะมันล้างแล้วยังเอาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องมันยังงามๆ
ปลาน้อยลุงเอ้ย เอาแท้ผ่านแท้
ตัวใหญ่ ซ่อนป่าน้ำเดียวค่ะ ซ่อนจุงซ่อนป่า ปลาน้อยปลาซิว ที่มันดองขึ้นมาเลยพี่ เดี๋ยวจุงตัวนี้กันนี่ นี่ตัวนี้กันนี่ น้องนี่ คุมาตั้งไว้นี่ไหม นี่
ไม่ได้จุง
นี่ นี่ค่ะ นี่ ที่น้ำป่านะ ขี้ตมหลายนะตะดอนเนาะ น้ำมันแห้งผลึก มันหมดแล้วพักสะก้อนขี้ตมหลายแต่เบิ่งโป่งลงดู คุณนะมันอยู่ในขี้ตม แต่ในกระหลาอยู่ได้เนี่ย กระหลาออก
ดอก17
มันจะนุ่นโพนแล้วมันน้อยก็กลับปั๊บเลยปะ จักรอบแล้วนี่นะหึ สามบ่ มันที่สี่นี่ ฮะ
วางนี้ลงมา
สามสี่รอบแล้วค่ะพี่น้อง
จุงไง
จิเลอ
นี่กุ้ง
จะไปมุกเลย
โทน้ำเสือเลยยามันตาย น้ำคุได้
นี่มาเบิ่งดูมันนี่ สิเลอได้อยู่บ่
ถูก
โอ้ย คักแท้เนาะ แม่นได้เนาะขึ้นมาเลย พอซะซ้ำบ่ น่ะหงายซ้ำขึ้นนะก็ได้ เด้อนี่น่ะนะเนาะตะดอนเนาะคักแท้ หลังค่ะตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง แดดก็ฮ้อนค่ะ พอแล้วค่ะ แต่เอาไปล้างอยู่น้ำสร้างเนาะค่ะ ตอนนี้พะรุงพะรังแน่นะ <laughs> ไปก่อน นะคะ ละมือเถียงไปแล้วค่ะ
ครับนี่หลังจากเลอะขี้เหงื่อเลอะผือโอแล้วครับนี่โอ้งามเลยครับนี่ ทั้งกุ้งทั้งป่าทั้ง
น้องเนี่ย
ได้มืดครับนี่
<laughs> เยอะจับเด้
โอ้ยนี่ครับ
นี่ค่ะพี่น้อง
เอาไปอ้อเนาะ
นี่
อ๋อแซ่บหมกพร้อมหมก
อ๋อคืออะไร
หมกใบตองครับนี่
เออ
งาม
ค่ะค่ะค่ะ
งามได้ดีผมนะครับนี่
นี่เลยนี่อันนี้หองเนียวเนาะค่ะ แมงละงำค่ะพี่น้อง
งำมีเหนียว
ได้เอาเลยเนี่ยวะ
กุ้ง
ได้ปลาได้กุ้งอะ
โอเค
มันละจะตะยามันตะยามันหนาวจะขึ้นมาดู นี่นะคะได้หลายเติบเลยค่ะพี่น้องนี่
พอกินแล้วครับนี่
มันมีเมิดพูน เนาะเรียบร้อยค่ะสำหรับปลา
งามงาม กัดเข้าไปนี่
ประกาศ ประกาศก็ได้ค่ะพี่น้อง
กินหมกปลาน้ำเดียว
กินหมกปลาน้ำเดียวบนว่า
ครับขอบคุณครับ ลำไย
มาแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ หมกหม้อ ปลา อันนี้ก็ตะไคร้กับพริกเนาะค่ะตำเสร็จแล้ว
นี่อร่อยแน่นอน
เสิร์ฟเลยแน่นี่เดี๋ยว คือ
นี่ครับใส่ปรุงรสแล้วครับผมใส่เกลือ
เกลือจักหน่อยมันก็เค็มน้ำปลาแดะเสิร์ฟอยู่บ่
แล้วแต่มัก
ไปซื้อน้ำปลาแดะก่อนจักหน่อยเด้อ ทาอยู่หั่นล่ะ
แล้วแต่ผู้มักเราใส่น้ำปลาแดก
อ้ายมันโน่เนาะนัว
นี่ครับ
ความโน่
นี่ครับโอ้โห
เดี๋ยวเด้อ
มันก็คักนะ
ใส่น้ำปลาแดะลงไป
จ้าด
พอสำนั้นละตกตกตก
ดงนะครับ คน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 
ขึ้นมาได้
โคเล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 
เครื่องหอมได้สักซื้อพร้อมเลยบ่
เครื่องหอมก็แล้วแต่
ซื้อไปแล้วเนาะ
เสิร์ฟเลย
เฟือแน่
มีหอมแล้วก็มีผักแมงลัก
ไอ้ตู้
ดู โอเคเลยครับ
เลยก็เลยบ่ เอาน้ำมาเสิร์ฟจักหน้อยมันหมกหม้อ
ครับ เสิร์ฟน้ำโหซ้ำไม่มีติดหม้อนะครับ
พอดีปลาสุก
เสียอีเลย
น้ำแห้งปลาสุก
โอ้โถปลาโลด
พอแล้วสำนี้ละ นี่
นี่ครับถ้าเบิ่งเด้อครับแล้ววันนี้ก็ทาลอกเบิ่งมันสุกบัดนี้
นี่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือเตรียมจะหมกหม้อปลาแล้วค่ะพี่น้อง ก็ได้ปลา ได้กุ้งเนาะค่ะ ได้พริกตำเซอร์ ตะไคร้เนาะค่ะ แล้วก็ปรุงรสเกลือ ผงชูรสเนาะค่ะ ตั้งไฟแล้ว ตั้งหม้อไว้ประมาณ10 นาทีเนาะค่ะ ค่ะ เนาะค่ะ10 นาทีผ่านไปค่ะพี่น้อง ปลาเนาะค่ะ หมกหม้อของเฮาเนาะค่ะ กะพร้อมเนาะค่ะ สุกเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้ว โอ้โหน่าอร่อยเลย
โอ้ เนาะ
แซ่บ
นี่นี่นี่
เลย
มาเด้อค่ะมากินน้ำเดียว
อือหือ
เรียบร้อยเนาะค่ะ ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำเดียวเด้อค่ะปลา หมกหม้อเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ